สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล คำผาย ชั้นปีที่ 2 หมู่ 1 รุ่น 56 เครื่องเอกกีตาร์คลาสสิก มาบรรเลงเพลงแขกวรเทศ 2 ชั้น ชั้นเดียว ในรายวิชาปี่พาทย์พื้นฐาน สาขาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ